สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กิจกรรมของเรามีหนึ่งกิจกรรมนะคะ ก่อนจะทำกิจกรรมคุณครูมีเพลงมาร้องให้ฟังค่ะ เพลงนี้ค่ะเด็กๆ เรามาโรงเรียน เราเขียนเราอ่านครูเรานิทาน สนุกสุขใจ เราเรียนเราเล่น เราเป็นสุขใจ ร่าเริงแจ่มใส เมื่อมาโรงเรียน เอาละค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆมาโรงเรียน เด็กๆจะต้องเตรียมอุปกรณ์การเรียนมาด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาแนะนำอุปกรณ์การเรียนให้เด็กๆค่ะ เดี๋ยวดูตามรูปภาพเลยนะคะ อุปกรณ์การเรียน อ่า มีอะไรบ้างคะ มีกระเป๋า มีดินสอ มีสมุด มีสี แล้วก็มียางลบค่ะ อ่า ในกระเป๋าเด็กๆมีไหมเอ่ย เอาละค่ะ วันนี้กิจกรรมของเราเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์การเรียนนะคะ ให้เด็กๆใช้สายตาสังเกตรูปภาพ คุณครูมีรูปภาพมาให้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ให้เด็กๆสังเกตดูซิว่า อุปกรณ์อะไรบ้างที่เรานำมาโรงเรียนค่ะ อ่า คืออุปกรณ์การเรียนนั่นเอง เราจะวงกลมล้อมรอบภาพที่เราเลือกนะคะ เอาละค่ะ สังเกตไปพร้อมคุณครูแล้วก็วงกลมไปเลยค่ะ อ่า อุปกรณ์ที่เด็กต้องเอามาโรงเรียนก็มีกระเป๋าค่ะ วงกลมเลย มียางลบ วงกลมได้เลยค่ะ มีสีค่ะเด็กๆ อ่า แล้วก็มีหนังสือ มีดินสอ ส่วนภาพที่เราไม่เลือก ไม่ใช่อุปกรณ์การเรียนนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ การบ้านของเราง่ายมากค่ะ อ่า แค่นี้นะคะ เด็กๆ อย่าลืมถ่ายรูปคุณครูดูด้วย วันนี้คุณครูลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ